นิทานชาดกเรื่อง อุทปานทูสกะชาดก ว่าด้วย การขี้เยี่ยวลงบ่อน้ำเป็นธรรมดาของหมาจิ้งจอก ณปา อิสิปตนะมฤคทายวัน ในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังทรงมีพระชนชีพ วันหนึ่ง พระองค์ทรงเล่าเรื่องของสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง ที่เคยทำลายบ่อน้ำขึ้นมา พร้อมเริ่มด้วยภาษาบาลีว่า อารัญญกัสสะ อิสิโน เหตุที่เล่าเรื่องนี้ขึ้นก็เพราะว่า วันหนึ่ง มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง มาขี้เยี่ยวลงในบ่อน้ำของภิกษุสงฆ์แล้วก็วิ่งหนีหายไป ต่อมามันกลับมาที่เดิมอีกครั้ง สามเณรที่อยู่แถวนั้นเห็นเข้าจึงขว้างก้อนดินไล่มันจนต้องหนีหัวสุกหัวสุน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เจ้าจิ้งจอกตัวนั้นไม่เคยกล้ากลับมาใกล้บ่อน้ำอีกเลย ภิกษุหลายรูปเห็นพฤติกรรมนี้ ก็พากันสนทนาในโรงธรรมสภาว่า เจ้าหมาจิ้งจอกตัวที่เคยมาทำลายบ่อน้ำนั้น ตอนนี้ไม่กล้ามาเฉียดใกล้เลย